สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีนะคะอำเภอกระทุ่มแบนนะคะ
สวัสดีครับ
จังหวัดสมุทรสาครค่ะ แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดที่นี่นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของเบญจรงค์นะคะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเขาได้ทำโรงงานชามไก่นะคะ แต่ว่าต่อมาเนี่ยโรงงานเขาได้ปิดตัวลงนะคะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดการว่างงาน แล้วก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันทำนะคะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมีพื้นฐานในการทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการผลิตแล้วก็การลงลายคามนั่นเองค่ะ
ต่อมาเนี่ยเมื่อตลาดเกิดความต้องการมากขึ้นนะครับ เลยทำการพัฒนาสินค้าจนกลายเป็นเครื่องเบญจรงค์อย่างทุกวันนี้นะครับผมหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีเนี่ยได้รับรางวัลสินค้าระดับห้าดาว รางวัลหมู่บ้านดีเด่นด้านการท่องเที่ยว และรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมเนี่ยผมเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่จะเข้าไปชมเนี่ยเรายังไม่เคยมากันก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าไป
ไปดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อขับรถเข้ามานะคะ จะมีลานจอดรถอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่หรือว่าที่สนใจมาทำเบญจรงค์หรือว่ามาซื้อเครื่องเบญจรงค์นะคะ
ด้านในก็มีนะครับผม ด้านในมีลานจอดรถด้านในนะครับ
ก็จะมีป้ายแนะนำต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านอันนี้เข้ามาก็จะเจอบ้านของคุณอุไรนะคะ เบญจรงค์ก่อนเลย
ครับ บ้านแต่หลังอาจจะเป็น
อันนี้นะคะ เป็นป้ายนะคะ แนะนำจุดสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่นะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านเบญจรงค์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบหมู่บ้านเบญจรงค์กันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะในระหว่างทางเดินไปชุมชนนะคะ เราก็จะเห็นลวดลายประติมากรรมนะคะ คือทางคนในชุมชนเนี่ยเขาก็จะมาเพ้นท์มาวาดไว้นะคะบอกป้ายสถานที่ว่าทางไหนไปไหนเนี่ยค่ะก็จะมีบ้านป้าอุไร มีสังวานเซรามิกปาลดาเบญจรงค์นะคะ แล้วก็มี ลวดลายลายไทยของเรานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม บ้านป้าอุไรกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านป้าอุไรนะคะ ป้าอุไรแตงเอี่ยมนะคะ เขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีค่ะ คุณผู้ชม เราเนี่ยนะคะจะพาไปดูรอบๆหมู่บ้านกันค่ะ นี่นะคะคือลวดลายนะคะที่เขาได้ทำกันมานะคะ แล้วก็เออหมู่บ้านป้าอุไรเนี่ยนะคะ เขาก็จะเน้นนะคะ มีมีลวดลายเป็นเอกลักษณ์อ่าอยากรู้แล้วสิว่าคืออะไร แต่ขออุบไปก่อนนะอ่ะบอกอ่ะบอกก็ได้
ได้ค่ะ อะค่ะ
ก็คือว่าเนี่ยนะคะเขาก็จะเน้นลวดลายสมัยโบราณในรัชกาลที่สองแล้วก็รัชกาลที่ห้าค่ะ แต่ก็ยังมีการออกแบบลวดลายใหม่นะคะ ก็คือก็จะมีการออกแบบลวดลายพวกตลาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการออกแบบลวดลายการเล่นสงกรานต์ค่ะ
อืม
เดินชมดูรอบๆได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็เข้าสู่ตัวบ้านของคุณป้าอุไรแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา จะขึ้นไปดูกันนะคะ
อุไรเบญจรงค์ นี่นะคะส่วนมากจะเป็นลายการละเล่นนะคะที่จะเป็นเน้นๆของคุณป้าอุไรนะคะ ค่ะแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนการลงสีของบ้านป้าอุไรนะคะลองดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ ที่เหมาะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าทางเดินเท้าก็ได้นะคะ ตามมาเลยค่ะ ทางนี้นะคะ เป็นทางที่มุ่งตรงถึงบ้านป้าหนูเล็กโดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินมาจนจะถึง จุด ที่รองรับหรือว่าจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ เป็นจุดที่เช็คอินของนักท่องเที่ยวที่มา เยี่ยมชมหมู่บ้านเบญจรงค์ของบ้านป้าหนูเล็กค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านป้าหนูเล็กกันเลยค่ะ นี่นะคะคือบ้านป้าหนูเล็กนะคะ และถัดไปนะคะ คือรูปของพระเทพนะคะ ที่ท่านเสด็จมาเยี่ยมชมเครื่องเบญจรงค์นะคะ ท่านให้ความสำคัญกับเครื่องเบญจรงค์เป็นอย่างมากค่ะ ค่ะ แล้วจุดเด่นของบ้านป้าหนูเล็กนะคะ ก็คือลายพุทธประวัตินะคะ แต่ก่อนที่เราจะพาไปดูลายพุทธประวัติ เดี๋ยวเราพาไปชมลายอื่นกันก่อนเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย นี่นะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเห็นลายนี้เลยค่ะ เป็นลายจักรีนะคะ ที่อยู่ในรัชกาลที่ห้านะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูลายอื่นต่อเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ลายที่โดดเด่นเราลายที่โดดเด่นอีกนะคะ ก็มีอีกนะคะ นี่ค่ะ ลายนี้เลยค่ะที่นำเสนอ คือลายพุ่มเข้าบินนะคะ เป็นลายที่มีมายาวนาน หมู่บ้านเบญจรงค์สืบทอดกันมาเป็นยาวนานมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ดิฉันก็จะพาไปดูลายพุทธประวัติที่มีความสวยงามมากค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงจุดเด่นของบ้านป้าหนูเล็กแล้วนะคะ นั่นก็คือลายพุทธประวัตินั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นลายเส้นที่สวยงามมากเลยนะคะ ในภาพนี้นะคะก็จะสื่อถึงพระพุทธเจ้านะคะ ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานครบในรูปนี้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นลายเส้นที่ตั้งใจลงรายละเอียดได้งดงามมากค่ะ สวยไหมคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จบของที่บ้านป้าหนูเล็กแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแดงเบญจรงค์นะคะ บ้านแดงเบญจรงค์นะคะ จะเป็นเบญจรงค์เกี่ยวกับเครื่องใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เช่น นาฬิกากรอบรูป พวงกุญแจ และแจกันค่ะ หรือก็จะมีเครื่องใช้สำหรับสปาด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปนะคะ
อืมตรงนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาค่ะ
อืม
ค่ะ ที่บ้านแดงเบญจรงค์นะคะ ก็จะเป็นที่ พระเทพนะคะ เคยมาเสด็จนะคะ เป็นที่รองรับค่ะ มีรูป
เราขึ้นไปดูเอ่อพิพิธภัณฑ์ด้านบนกันไหมเอ่ย
ค่ะ ที่บ้านแดงเบญจรงค์นะคะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ด้านบนค่ะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องประทับนะคะ นี่นะคะ จะเป็นบรรยากาศด้านใน
อันนี้ก็คือที่พระเทพใช้ประทับ เมื่อเสด็จมาหมู่บ้านเบญจรงค์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านสังวานเซรามิกนะคะ บ้านสังวานเซรามิกค่ะ ก็จะปั้นดินนะคะ เพื่อส่งให้บ้านต่างๆนะคะ ได้ได้เพ้นท์ลายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำเบญจรงค์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตอนนี้ป้ากำลังปั้นเกล็ดนะคะ เกล็ดมังกร เพื่อเอาใช้ขึ้นโบสถ์ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่ เคลือบขาวแล้วก็จะไปส่งต่อให้ บ้านป้าอุไรนะคะ ใช้เพ้นท์ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ภายในหมู่บ้านของเราเนี่ยก็ยังมีโฮมสเตย์เพื่อที่จะเยี่ยมชมวิถีชีวิตการดำเนินงานของการผลิตเครื่องเบญจรงค์นะครับ ชื่อว่าคุณปารดาโฮมสเตย์นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
อ่าครับผม นี่ครับ ด้านนี้เป็นโฮมสเตย์
อืมโอเค
ค่ะก็จะมีโฮมสเตย์ให้อ่าคนที่มาเยี่ยมหมู่บ้านของที่นี่นะคะให้มาเข้าพักได้ค่ะ ค่ะต่อไปไปชมอ่า ร้านคุณปารดาเบญจรงค์นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูลวดลายเบญจรงค์ร้านนี้ว่ามีเอกลักษณ์ยังไงนะคะเข้าไปเลยค่ะ ในที่บ้านป้าปารดาเนี่ยนะคะเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือเขาจะทำลายอะไรนะคะคุณยุทธนา
ลายกนกครับ
แล้วก็จะมีลายนกยูงด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้คุณป้าเขาไม่อยู่เราก็เลยอาจจะได้ชมแค่ข้างนอกหน้าร้านนะคะ
ครับ ป้าเนี่ยจะเอาลาย ยุคสมัยรัชกาลที่สองนะครับมาประยุกต์ใช้กับอ่า
ลายเบญจรงค์เครื่องเบญจรงค์นะคะ
เป็นสินค้าที่ร่วมสมัยครับป้าเนี่ย แปลกใหม่นะครับผลิต อ่าสินค้าที่แปลกใหม่คือมีต่างหู
มีต่างหูมีสร้อยให้กับเข้ากับอ่า วัยรุ่นยุคใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
มี มีแหวนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีแหวนด้วยนะ
ค่ะอาจจะ
นี่ นี่แอบดูตรงนี้เลยนี่แอบดูตรงนี้ครับ
นี่ค่ะ
นี่เลยด้านนี้เลย สวยมากตัวจริงสวยมากครับ ราคาจับต้องได้ใช่ไหมอือหือ
ใช่ค่ะราคาไม่แพงด้วย
ใช่
ค่ะ อันนี้ก็คือการลงสีเบญจรงค์นะคะ ก่อนจะมาลงสีนะคะ ก็จะมีป้านะคะ วาดลายไว้ให้เราก่อน เราสามารถลงสีได้เลยค่ะ ซึ่งเราต้องโทรมาติดต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง การติดต่อไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ การลงสีก็จะมีไม่ยากเลย ก็คือจะลง แล้วแต่เราเลยค่ะ เดี๋ยวป้าเขาจะเอาไปเผาเพื่อให้ขึ้นเงาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาลงสีกันเลยค่ะ
ค่ะถ้าเกิดลงสีนะคะก็ค่อยๆแต้มค่ะให้ตามอ่าที่ป้าเขาวาดไว้นะคะไม่ให้ออกเลยเส้นค่ะ นี้เลย
และนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของฐานรองแก้วนะคะ ลายที่ได้ก็จะเป็นลายดอกไม้ค่ะ แล้วก็อยากเพ้นสีอะไรก็ตามใจชอบเลยนะคะ
ค่ะเมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะเราก็จะส่งเครื่องเบญจรงค์เนี่ยให้คุณป้าหนูเล็กเพื่อเข้าเตาอบ เพื่อให้สีมันนะขึ้นเงาให้ออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะก็คือระยะเวลาเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสองวันถึงสามวันนะคะเพราะว่าเราจะเข้าเตาอบเนี่ยเราต้องออกเอาออกมายังไม่ได้เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ค่ะถ้าพอออกมาเสร็จนะคะคุณป้าเขาก็จะมีการจัดส่งเราจะมารับเองหรือว่าให้คุณป้าจัดส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ
ค่ะ หากท่านใดนะคะที่ชื่นชอบเครื่องเบญจรงค์ที่มีลายเอกลักษณ์ และความสวยงามแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชม หรือว่าซื้อเป็นของที่ระลึกก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ที่ช่องหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีค่ะ
และสามารถติดตามได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก
เบญจรงค์เซรามิกไทยแลนด์ดอนไก่ดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บายครับ